สวัสดีครับ เออพบกับผมในรายการ tartaros นะฮะ กับเกมเอ่อ Police Academy นะครับนะครับอ่าฮะซึ่งเอ่อเป็นเกมใน วาย แปดนะครับ ก็ลองมาเล่นดูครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เพิ่งเล่น เป็นเกมขับรถเหรอ อ๋อนั่นนั่นอ๋อนั่นนั่นนั่นโอเคครับ ด่านแรกก็จิ๊บๆครับ Trinity Game Hub ด่านสองครับ ไม่น่ายากนะ โอ้ยเชี่ย นี่ขนาดไม่น่ายากนะเนี่ย อืม อ้าว ค่อยๆไปครับ นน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 นอืมนี่อ้าผ่านนะ ด่านสามครับ นี่ก็ไม่น่ายากเหมือนกันนะครับ ไม่น่ายากเลยครับ ไม่น่าตายเลยกู ไปต่อครับ อืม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  อืมอืมอืม อืมอืมอืมโอเคครับผ่าน โอ้โหครับไม่น่ายากครับไม่น่ายาก ไม่น่ายาก ไม่น่ายากเลยครับจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่ได้โกหกเลยนะ ไม่น่ายากเลยนะเนี่ย ไม่น่ายากจริงๆ โอ้ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ จะตายไหมเนี่ย
ไม่น่ายากครับไม่น่ายาก ไม่น่าจะถึงแล้วอ่ะ
โอ้โห ถ้ามันยากขนาดนี้นะ ถ้าจะบังคับยากขนาดนี้นะ นี่ครับปล่อยมือเล่นแล้วทีนี้
อืมผ่าน อ้าว
อ้าว กรรม โอเค อืมอันนี้ด่านไหนวะ ด่านไหนวะอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวห้าดิเออ บ้า อืม มันชนอะไรอยู่เนี่ย เออ เออ โอ้ย เหี้ย ให้กูได้ผ่านหน่อยด่านเนี้ย พ่อตายไปเลยแล้ว ไอ้สัตว์